ปรับระดับเสียงของเสียงเรียกเข้าเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์
สวัสดีครับผมวันนี้คุณจะมา ทำให้ iPhone นะผมแบตเตอรี่อึดขึ้นนะผม เราต้องทำตามนี้นะผมไปดูไปดูกันเลย สำหรับใครที่ใช้ iPhone นะผมแล้วแล้วรู้สึกว่าเครื่องร้อนนะครับผม ทำตามวิธีดังนี้นะครับผม ขั้นแรกครับผมเปิดโหมดประหยัดพลังงานนะผมหรือโหมดพลังงานต่ำนะผมวัดดีซิริ อ่าวัดดีซิริ เปิดโหมดพลังงานต่ำ
โอเค ฉันเปิดโหมดพลังงานต่ำให้แล้ว
โอเคนะผมมันก็เปิดแล้วนะผมโอเค อ่าขั้นตอนต่อไปครับผมไปที่
การแจ้งเตือนหนึ่งรายการการแจ้งกดปุ่มเพื่อปลดล็อกปุ่ม
อ่าขอขออนุญาตปลดล็อกนะผม ปึ๊บ
กำลังชาร์จหยุดแล้วระดับกำลังชาร์จเริ่มต้นแล้วระดับแบตเตอรี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ชาร์จกำลังชาร์จหยุดแล้วระดับแบตเตอรี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์พลังงานแบตเตอรี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ชาร์จโทรศัพท์ของคุณ
อ่ามาแล้ว อ่า
กำลังชาร์จเริ่มต้นแล้วระดับแบตเตอรี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
โอเคนะผมต่อไปก็ขั้นทำตามขั้นตอนดังนี้นะผม ไปที่ ไปที่
ปุ่มการตั้งค่าแถวหนึ่งคอลัมน์หนึ่งการตั้งค่า
อ่า อ่าไปเลยกันนะคะครับ ปึ๊บ
การตั้งค่า
แล้วก็ไปที่ อ่าเขาเอาจากจากเพิ่มนิดนึงนะผมมันเสียงดังฮะ ไปที่ ทั่วไปนะผม
ค้นหาช่องค้นหาแต่สองครั้งเพื่อเกรียงไกร Apple ไอ ดี iCloud สื่อและสินค้าที่ซื้อปุ่มโหมดเครื่องบินปิดแต่สองครั้ง Wi-Fi ทางซ่าขีดล่างเด่นว่าง ห้าจี ปุ่ม
อ่าอาจจะไม่เห็นผมนะผมเพราะว่าอันนี้ห้องผมมันมืดมากๆแล้วนะผม ไปที่ทั่วไปนะผม
บลูทูธปิด cellular ปุ่ม hotspot ส่วนบุคคลปิดการแจ้งเตือนปุ่มเสียงและการสั่นปุ่มโฟกัสปุ่มเวลาหน้าจอปุ่มทั่วไปปุ่ม
อ่า
เกี่ยวกับปุ่ม
อ่าไปที่
รายการอัปเดตซอฟต์แอร์รับแอร์เร่และหน้าต่างย่อยในหน้าคาเฟ่ปุ่ม home ปุ่มพื้นที่จัดเก็บข้อมูลของไอดึงข้อมูลแอปจากเบื้องหลัง
อ่าอันนี้ผมดึงเข้ามาได้จากเบื้องหลังนะผม
ดึงข้อมูลแอปจากเบื้องหลังปิดไม่ให้เลือกปุ่ม
เออไม่ใช่ดิ ครับตอนแรกให้ปิดโหมดพลังงานก่อนนะผมเพื่อเราจะได้ปิดอ่าแอปที่ที่มันอยู่เบื้องหลังได้นะผมอ่าแล้วก็สั่งซีรีใหม่ แล้วปิดเองก็ได้นะผม ปิดโหมดพลังงานต่ำ
แบตเตอรี่อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ปังปุ่มปังปุ่มแบตเตอรี่อยู่ที่เจ็ดสิบเก้า
เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ใหม่ ปิดโหมดพลังงานต่ำ
โอเค ฉันปิดโหมดพลังงานต่ำ การตั้งค่าทั่วไปโน้ตปิด
อ่าประมาณนี้นะผม
แผนที่ปิดโน้ตปิดไรปิด
อ่าทุกอย่างครับ
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ทุกอย่างปิดหมดเลยนะผม
คำสั่งลัดปิดอนุดึงข้อมูลแอปจากเบื้องหลังเปิดอนุญาตแอปให้ดึงข้อมูลเนื้อหาใหม่ขณะที่ใช้ดึงข้อมูลแอปจากเบื้องหลังเปิดปุ่มปิด Wi-Fi เลือกอยู่ Y เลือกอยู่ Wi-Fi Y ปิด ดึงข้อมูลแอปจากเบื้องหลังหัวข้อ อนุญาตแอปให้ดึงข้อมูลคำสั่งลัดปิดแต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
อ่าปิด ปิดทุกแอปที่คิดว่ามันปิดทุกแอปที่ไม่จำเป็นนะผม
ไรปิดโน้ตปิดแผนที่ปิดพอดคาสต์ปิดเพลงปิดเสียงบันทึกเปิดแต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ถ้าเสียงบันทึกปิดอ่ะเราจะไม่สามารถเอ่อ บันทึกข้อมูลจากเบื้องหลังได้นะผม
หนังสือปิด Blind Solid Solitaire ปิดแต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่าตัวพิมพ์ใหญ่ B Bravo
อ่ะอันนี้อันนี้เกมของผมนะผมอันนี้ผมก็ปิดไว้เพราะว่ามัน ไม่จำเป็นอยู่แล้วไง
Facebook ปิด Google Facebook ปิด
อันนี้ก็ปิดไว้ดีกว่านะผมเพราะว่าเขาบอกว่า
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
Facebook มันเปลืองเปลืองแบตเตอรี่นะผม
Google ปิดแต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
อันนี้ผมก็ปิดนะผม
Line เปิดแต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ไลน์เปิด ผมก็เปิดไว้อยู่แล้วนะผมเพราะมันจำเป็นสำหรับผมมากๆนะผมแอปที่ ส่งข้อความเนี่ยจำเป็นมากมากนะผม
มีเปิดแต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
มีด มีดก็เปิดไว้นะผมมีดของอันนี้ของของของผมนะ ขอทุกคนไม่รู้เป็นไงนะผมตั้งค่ากันเอาเองนะผมอันนี้อย่าอย่าเลือกตามนะผม
Messenger เปิด Siri เปิดแต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
Siri เนี่ยแนะนำให้แนะนำให้เปิดดีกว่านะผม
ค่าสองรีเปิด
หรือว่า
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
และแล้วแต่คนนะผมใครจะเปิดใครจะปิดก็ได้นะผมแต่ว่า ประสิทธิภาพการทำงานเบื้องหลังอาจจะไม่ดีถ้าเปิดถ้าปิดไว้นะผมถ้าปิดไว้ แต่ถ้าเปิดนะมันก็จะ ทำงานดีอยู่นะผมถ้าปิดนะมันก็จะ มีอะไรทำงานอยู่เบื้องหลังมันก็จะไม่ทำงานเลยนะผม
วาดปิดแต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
WhatsApp อันนี้ปิดไว้ดีกว่าเพราะว่าผมไม่ได้ใช้แล้วฮะ
YouTube ปิด YouTube ปิด
อ่ะแค่ประมาณนี้นะผมวิธีการ อ่ะทีนี้ พอเราปิดปิดแอปเบื้องหลังทั้งหมดแล้วปุ๊บ แล้วก็เปิดโหมดประหยัดพลังงานได้เลยครับผม เปิดโหมดพลังงานต่ำ
โอเค ปิดโหมดพลังงานต่ำให้แล้วตั้งแต่ตอนนี้
เอ๊ะเดี๋ยว แล้วก็แล้วก็แล้วก็ตรวจดูสสวิตช์นี้ก็ได้นะผมอ่าเวลาบอกว่า โอเคปิดโหมดพลังงานงานต่ำให้แล้วตอนนี้
โหมดประหยัดพลังงานเปิด วงกลมสีแดงประจายามิวสิกอาสยามเราเปิดตัวลางเพลรวมฮิตดาวโบแดงดาวมายุรี
อ่ะ
โหมดประหยัดพลังงานเปิด ชัตเตอร์ปุ่ม
ท่านบอกอย่างนี้ก็เราเราก็ลองตรวจสอบสวิตช์ดูนะผมว่าว่าเปิดหรือปิดนะผมอันนี้เปิดแล้วก็
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
โอเคนะผม ขอเช็คแบตเตอรี่กันหน่อยอ่าตอนนี้แบตเตอรี่เมื่อกี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะผมเออไม่ใช่เจ็ดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์นะผมเจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ดึงข้อมูลแอปจากเบื้องหลัง ไม่ให้เลือก ดึงข้อมูลดึงข้อมูลแอปจากเบื้องหลัง
อ่าเขาออกออกหน้าจอ home นิดนึงฮะ ออกหน้าจอ home
การตั้งค่าแต่สองครั้งเพื่อโฟลเดอร์แชร์แปดแอปรายการใหม่สองร้อยหกสิบรายการ
อ่าเช็คแบตเตอรี่ฮะ
แต่สองครั้งโน้ตแต่สองพลัง พลังงานแบตเตอรี่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์หมดประหยัดพลังงานไม่ได้ชาร์จอยู่รายการบนสถานะ
อ่ามันก็ยัง มันก็ยังอืดขึ้นกว่าเมื่อกี้อีก
ใช้สามนิ้วปัดลงเพื่อให้การแจ้งเตือนแสดงขึ้นใช้สามนิ้วปัดขึ้นเพื่อให้ศูนย์ควบ
มันมันก็ยังอืดอืดขึ้นกว่าเมื่อกี้อีกนิดนึงนะผมมันก็ใช้งานยาวนานได้อีกนิดนึงนะครับ โอเคนะผมนี่คือเคล็ดลับดีๆนะผมของ ช่องกล้าไท้บันเทิงอาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะครับผมก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผม ปากผมมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะนะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปหน้าพบกับผมได้ใหม่ คลิป นี้ผมต้องลาทุกท่านไปก่อนสำหรับ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ